สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาอัปเดตวิธีการเติมเงินเข้าไปในเกมของ Garena นะครับผ่านช่องทางของเว็บไซต์ termgame.com เนี่ยนะครับ วันนี้เรามีวิธีการใหม่มาอัปเดตกันนะครับ โดยการชำระผ่าน QR code พร้อมเพย์ของ Garena นั่นเองนะครับ มันจะเป็นยังไงนะครับ ข้อดีของการชำระผ่าน QR code ไม่ว่าเราจะมีบัญชีธนาคารอะไร จะเป็นธนาคารกรุงไทย กรุงเทพ ธนาคารกสิกร ธนาคาร ออมสิน ธนาคารอื่น ๆ ที่สามารถสแกน QR code และสามารถจ่ายเงินได้ เราก็สามารถทำได้แล้วนะครับผม เป็นอย่างไรนั้นไปดูกันนะครับ และเช่นเคยนะครับ เราก็เริ่มต้นด้วยการเข้าไปที่เว็บไซต์ termgame.com หรือเติมเกม .com นั่นเองนะครับผม หลังจากนั้นเนี่ยให้เราล็อกอินด้วย user ของเรานั่นเองนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือ Account Garena ของเรานะครับ หลังจากนั้นเราก็เลือกเกมที่เราต้องการนะครับอาทิเช่น Free Fire หรือ ROV ในตัวอย่างนี้นะครับจะยกตัวอย่างของ ROV นั่นเองนะครับผม จะเลือกตัวเกมก่อนล็อกอินก็ได้ หรือจะล็อกอินก่อนค่อยเลือกเกมก็ได้นะครับหลังจากนั้นหลังจากที่เราเข้ามาในหน้านี้นะครับ เราก็เลือกฟังก์ชันของ QR code พร้อมเพย์นะครับ ตัวโปรแกรมหรือตัวเว็บไซต์จะ create QR code เพื่อให้เราสแกนนั่นเองนะครับ ลำดับถัดไปนะครับให้เราจะ print screen QR code เก็บไว้ ในเครื่องมือถือของเราก็ได้นะครับ หรือถ้าเรามีiPad หรือมีอุปกรณ์ 2 ตัวก็ใช้อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งเพื่อเข้ามาในเว็บไซต์ และก็ใช้มือถือที่มี mobile banking ของแบงค์ที่เรามีเช่นกรุงไทยออมสิน อะไรต่างๆนะครับในการสแกน QR code ที่มันปรากฏขึ้นนั่นเองนะครับ ในที่นี้จะไม่มีภาพให้ดูนะครับ ก็ง่ายๆเหมือนเราสแกนจ่ายค่าข้าวค่าของทั่วไปได้เลยนะครับ เปิดแอปพลิเคชันของ mobile banking ของเราเข้ามา แล้วก็สแกนบน QR code แล้วก็กดตกลงเพื่อจ่ายตังค์นั่นเอง เพียงตัวนี้นะครับก็จำนวนยอดที่เติมก็จะเข้าไปที่ user ของเราแล้วนะครับผม โอเค นี่ก็เป็นเพียงช่องทางหนึ่งนะครับที่ทาง Garena ได้เพิ่มขึ้นมาเพื่อความสะดวกของ user หลาย ๆ ท่านนั่นเองนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมาก ๆ นะครับ โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงมีเพียงเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ครั้งหน้า ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ